สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆคนรักพระเครื่องทุกคนนะครับ วันนี้ร้านอนุรักษ์พระเครื่องมีพระมาแบ่งปันครับ สนใจโทร 092-834-2835 หรือทัก ID ไลน์ 092-834-2835 ทางร้านมีบริการเก็บปลายทางนะครับ ทางร้านเราส่งฟรีทุกรายการนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มนะครับ ไม่ว่าโอนหรือเก็บปลายทางนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาด EP ต่อๆไปครับ วันนี้ผมมีพระมาแบ่งปันหลากหลายรายการนะครับ ชอบองค์ไหนสนใจไหนก็โทรมาเบอร์นี้เลยครับ ID ไลน์ก็เบอร์นี้นะครับ เดี๋ยวเรามาชมรายการแรกเลยครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ รายการแรกนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อทวดครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อทวด เหรียญเลื่อนครับ เป็นเหรียญเลื่อนนะครับ เป็นเหรียญเลื่อนปี 08 ด้านหลังเป็นหลวงปู่ทิมนะพี่สวยๆเดิมๆพี่ดูครับ เขาเรียกว่าเหรียญผ่าปากนะพี่สวยๆเดิมๆเลยครับ ดูครับ สวยเดิมมากพี่สวยเดิมมากเลยพี่ดูครับ ดูเส้นกล้ามนะพี่เป็นมัดๆดูเส้นหน้าผากพี่ คมชัดมากพี่เส้นหน้าผากคมชัดมากเลยครับพี่ดูนะครับ สวยมากพี่สวยมากเลยครับดูครับมีขีดนะครับโอ้ยท่านหลุดมือครับมีขีดที่งวงช้างพี่คมๆเลยพี่เห็นไหมครับ สวยมากพี่สวยมากเลยครับดูนะครับ ดูด้านหลังนะพี่สวยเดิมมากพี่ดูนะครับ หน้าตาหลวงปู่ทิมคมชัดพี่เหมือนท่านมีชีวิตนะครับหูห่วงปิ้นๆเลยนะครับ สวยเดิมพี่สวยเดิมนะครับดูนะครับ รายการนี้ผมเอา900พี่เอา900นะพี่ผมดูน่าจะเป็นเนื้อเงินนะพี่น่าจะเป็นเนื้อเงินนะพี่เอา900บาทนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นพระสมเด็จนะครับอันนี้เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะพี่สวยๆเดิมๆพี่ดูนะครับ ดูครับ สวยเดิมมากพี่สวยเดิมเลยครับ ดูครับสวยเดิมพี่ เนื้อแก่น้ำมันตังอิ๋วนะพี่สวยๆเดิมๆพี่ดูนะครับ ดูครับ ดูครับพี่สวยเดิมมากพี่ดูครับมวลสารเต็มทั่วองค์เลยพี่มวลสารเต็มทั่วองค์เลยพี่ สวยๆเดิมๆแบบนี้พี่เอา500บาทนะครับ รายการต่อมาพี่เป็นพระจอบหลวงพ่อเงินครับเป็นจอบเล็กนะครับหล่อโบราณนะพี่สวยๆเลยครับ ดูครับเป็นพิมพ์แข้งตรงนะพี่พิมพ์แข้งตรงนะพี่สวยเดิมมากพี่ดูครับ ดูครับสวยเดิมเลยครับจะมีรอยเชื่อมปิงด้านหลังนะพี่มีรอยเชื่อมปิงนะพี่ สวยๆน้ำเดิมแบบนี้พี่เอา500บาทนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น หลวงพ่อทวดนะพี่เป็นหลวงพ่อทวดปี05นะพี่หลวงพ่อทวดปี05หลังหนังสือนะครับ หลังหนังสือมีเสาอากาศนะพี่หลังหนังสือมีเสาอากาศนะครับ ดูครับสวยพี่สวยเดิมเลยครับ ดูครับสวยเดิมมากพี่สวยเดิมมากเลยครับดูครับ ดูครับ หน้าตาคมชัดพี่หน้าตาคมชัดเลยครับสวยเดิมมากพี่ ด้านหน้าตัวทอพี่ด้านหน้าตัวทอพี่องค์นี้สวยนะพี่สวยมากเลยครับดูครับ สวยคมชัดมากพี่ดูครับ ดูครับ ผมเอา600 บาทพี่เอา600 บาทพี่ดูครับตามซอกแขนซอกจีวรเส้นขนแมวเต็มเลยครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นหลวงพ่อพิบูลนะพี่ด้านหน้าด้านข้างนี้ถ้าพี่จะเขียนว่าหลวงพ่อแดงพี่หลวงพ่อแดงนะพี่สวยๆเดิมๆพี่ดูครับ ดูครับด้านนี้จะเขียนว่าหลวงพ่อพิบูลนะพี่สวยๆนะพี่ดูครับปี24กว่าๆพี่สวยๆเดิมๆพี่ ดูครับเป็นเหรียญนี่คล้ายทรงหยดน้ำนะพี่เหรียญนี่คล้ายทรงหยดน้ำนะพี่สวยเดิมพี่ผมเอา600 บาทนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น เหรียญหูเชื่อมนะครับเป็นเหรียญหูเชื่อมหลวงปู่ทิมนะพี่สวยๆเดิมๆพี่ ดูครับสวยเดิมพี่เป็นเนื้อทองแดงนะพี่เนื้อทองแดงเก่าๆเลยครับดูครับ ดูครับสวยพี่สวยเลยครับดูครับ ดูครับ ดูครับหน้าตาคมชัดพี่หน้าตาคมชัดพี่ดูครับตอกโคตรศาลานะครับ ก็มีขีดไหมพี่ดูครับสวยพี่สวยเลยครับดูครับ ดูครับเห็นไหมพี่ขีดคมๆเลยพี่ตัวทอชัดเจนนะพี่ ผมเอา ไป500พี่เอาไป500นะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นเหรียญใบขี้เหล็กนะครับเหรียญใบขี้เหล็กหลวงปู่แพ้วนะพี่สวยๆเดิมๆเลยครับ ดูนะครับ ดูครับสวยเดิมมากพี่เป็นเหรียญใบขี้เหล็กหลวงปู่แพ้วนะพี่สวยคมชัดมากพี่ รายการนี้ผมเอา500พี่เอา500 บาทนะครับเป็นเหรียญใบขี้เหล็กนะพี่หลวงปู่แพ้วนะครับ เอา500 บาทนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงพี่ได้มา2เหรียญนะครับ ดูครับสวยมากพี่สวยครับดอเด็กขีดตรงครับ ดูครับเห็นไหมพี่สวยเดิมตัวหนังสือคมชัดหน้าตาคมชัดนะครับ ดูครับมีขีดตรงนี้พี่ที่บ่าเส้นของแมวที่บ่าที่หูนะครับ ดูครับ เรามีขนในหูนะครับดูครับ ดูครับขีดที่ศีรษะพี่ดูครับองค์นี้เป็นเนื้อกระไหลทองนะพี่ปี2503นะครับดูครับสวยเดิมพี่สวยเดิมเลยครับดูครับ หน้าตาคมชัดพี่หน้าตาคมชัดเลยครับ ดูครับหูห่วงปิ้นๆเลยครับหูห่วงปิ้นๆเลยครับดูครับสวยพี่ดูครับสวยเดิมเลยครับดูครับอักขระระยัน คมชัดมากพี่สวยเดิมมากเลยครับดูครับ ดูขอบนะครับพี่ ดูครับ ดูครับจะมีตัวตัดนะพี่ดูครับมีเหรียญมีบ่านะครับเหรียญมีบ่านะครับ สองฝั่งเลยพี่เหรียญมีบ่าสองฝั่งเลยครับดูครับ ดูครับเห็นไหมพี่เหรียญมีบ่าสองฝั่งพี่สวยมากพี่ ดูครับเอา700 บาทพี่เอา700นะพี่อันนี้จะเป็นผมดูน่าจะเป็นเหรียญเงินนะพี่ผมดูน่าจะเป็นเหรียญเงินนะครับพี่สวยมากเลยครับเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงครับพี่ดูครับ ครับเส้นขนแมวที่บ่าครับที่หูแล้วมีขนในหูเห็นไหมพี่ที่ศีรษะพี่ดูครับคมชัดพี่หน้าตาคมชัดพี่หน้าตาคมชัดเลยครับเป็นเหรียญรุ่นแรกปี03ดูตัวหนังสือคมชัดโดนเด็กขีดตรงนะครับ ดูครับสวยพี่ตัวหนังสืออักขระระยันพี่หูห่วงปิ้นๆเลยครับพี่หูห่วงปิ้นๆเลยครับ ดูครับสวยมากพี่สวยมากเลยครับดูครับ ดูขอบนะพี่ดูขอบนะครับ ดูครับ ดูพี่เห็นครับพี่มีป่านะครับ ดูครับมีบ่าสองฝั่งนะครับพี่ รายการนี้ผมเอา900 บาทพี่เอา900 บาทนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น เหรียญ หลวงพ่อทองหลวงพ่อสุขนะพี่หลวงพ่อสุขนะครับ ดูครับสวยๆเดิมๆพี่ดูครับเป็นหลวงพ่อสุขวัดโพไซทองนะครับ สวยเดิมมากพี่สวยเดิมมากเลยครับเก่าๆเลยครับ ดูครับเป็นหลัง ยันสามนะพี่หลังยันสามนะครับ ดูครับ ดูครับสวยพี่สวยเดิมพี่ผมเอา500 บาทนะครับเอา500นะครับ รายการต่อมาพี่เป็นเหรียญอาจารย์ฟั่นนะครับเป็นเนื้อทองแดงลงดำนะพี่เนื้อทองแดงลงดำนะครับ ดูครับสวยเดิมพี่หน้าตาคมชัดพี่ดูครับมีเส้น ขีดเสาอากาศ ดูครับสวยเดิมมากพี่สวยเดิมเลยดูครับ ดูครับตัวหนังสือคมชัดแล้วมีเส้น ขนแมววิ่งเต็มเลยพี่ดูครับเส้นขนแมวเต็มเลยพี่ดูนะครับ สวยพี่แล้วเส้นเสาอากาศนะครับเส้นใต้คางนะพี่ดูนะครับ ดูครับสวยเดิมพี่สวยเดิมเลยครับดูนะครับ ดูครับดูด้านหลังครับ ปี2507นะครับแล้วมีเลขนี้ครับ Z19 หรือว่า219นะครับ ดูครับมีขีดตรงนี้ครับ ดูครับ สวยๆน้ำเดิมพี่สวยๆน้ำเดิมพี่ ดูนะครับ ดูนะครับ สวยเดิมมากพี่ดูนะครับรายการนี้เอา600 บาทนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น เหรียญ หลวง ปู่โต๊ะนะครับเป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะรุ่นแรกนะครับเป็นเนื้อกระไหลทองนะครับสวยๆน้ำเดิมพี่สวยๆน้ำเดิมครับดูครับ ดูครับ ดูพี่ที่เลขศูนย์จะมีขีดเห็นไหมพี่เห็นไหมครับ จะมีเนื้อเกินอยู่ในเลขศูนย์นะครับสวยๆน้ำเดิมพี่ดูนะครับ ดูครับ ต่อโค้ดชัดเจนพี่ต่อโค้ดชัดเจนนะครับดูครับสวยที่กระหนกก็จะมีเนื้อเกินเห็นไหมตรงนี้ครับ จะมีเนื้อเกินอยู่เห็นไหมครับ สวยมากพี่รายการนี้ผมเอา 600 บาทพี่เป็นปู่โต๊ะรุ่นแรกนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณครับรุ่นสร้างบารมีปี19นะครับสวยๆเดิมๆพี่ดูครับ ดูครับสวยๆเดิมๆพี่มีจานนะครับ ดูครับตอกโค้ดชัดเจนพี่ดูครับครับมีขีดเนื้อเกินเห็นไหมครับสองฝั่งนะครับ ดูครับมีจานนะพี่มีจานนะครับ ดูขอบนะครับ ดูครับรุ่นสร้างบารมีครับปี19พี่ดูครับ สวยพี่ดูครับ มีขีดตรงนี้พี่ เรามีขีดนี้ครับดูครับมีจานหน้าหลังนะพี่ดูครับ สวยๆน้ำเดิมพี่สวยๆน้ำเดิม นะครับพี่ รายการนี้ผมเอา600พี่เอา600นะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น พระรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะพี่เป็นพิมพ์นิยมบีนะครับเป็นพิมพ์นิยมบีนะครับพี่สวยๆเดิมๆพี่ดูนะครับ ดูครับเป็นพิมพ์นิยมบีนะครับ ดูครับหน้าตาคมชัดพี่หน้าตาคมชัดเลยครับพี่ดูครับเห็นไหมพี่สวยพี่สวยนะครับดูครับ ดูครับ อันนี้เขาเรียกเนื้อสำริดเงินนะพี่เนื้อสำริดเงินนะพี่ดูครับพิมพ์จะนิยมจะตัดช่อนะพี่แล้วก็แต่งตะไบนะพี่ สวยมากพี่สวยพี่ดูครับหน้าตาคมชัดพี่ผมเอา เอา500พอพี่เอาไป500นะครับ รายการต่อมาพี่เป็นเหรียญหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนครับเป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับ ดูครับมีจานด้วยพี่มีจานด้วยพี่ดูครับดูครับมีขีดตรงนี้พี่แล้วก็มีขีดตรงนี้พี่ ครับแล้วก็มีเข็มนะพี่ที่จีวรนะพี่จะมีเหมือนเข็มโผล่ออกมานะพี่ ดูครับสวยพี่มีจานหน้าหลังครับเป็นเหรียญหูในตัวนะครับ ดูครับมีจานหน้าหลังเป็นเหรียญหูในตัวนะพี่สวยๆเดิมๆพี่ รายการนี้ผมเอา600นะครับเอา600นะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเปลี่ยนนะครับดูนะครับสวยๆเดิมๆพี่ดูนะครับพ.ศ. 2472นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อเปลี่ยนนะพี่เก่ามากพี่ ดูครับ นะครับจมูกแตะนิดๆนะพี่ดูครับ ดูครับ ดูครับชุมพรนะพี่ชุมพรนะครับเป็นพระทางใต้นะพี่พระทางใต้สายใต้นะพี่ ดูครับสวยพี่ด้านหลังเป็นยันแบบนี้พี่ สวยเดิมพี่สวยเดิมเลยครับดูครับเนื้อออกย่นๆเลยนะพี่ผมเอา500พี่เอา500นะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะครับหลังยันสี่รุ่นแรกนะครับ ดูครับพี่สวยเดิมเก่าๆเลยครับดูครับ จะมีขีดที่ข้อแขนตรงนี้พี่ ดูครับสวยพี่สวยเดิมไหมครับ ดูครับด้านหลังจะเป็นยันสีนะครับดูครับ โหห่วงปิ้นๆเลยครับพี่ดูครับสวยพี่พศ2467นะครับ ดูครับสวยเดิมมากพี่สวยเดิมมากเลยครับรายการนี้ผมเอา600 บาทนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อสุดนะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อสุดนะพี่สวยๆเดิมๆพี่ดูครับ เป็นเนื้อกระไหล่ทองครับเป็นเนื้อกระไหล่ทองนะพี่สวยเดิมมากพี่ดูครับ ดูครับ นะครับหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะพี่สวยพี่ดูครับ ดูครับจะมีขีดเนื้อเกินพี่ด้านล่างนะพี่เหมือนขีดเลยมา3ขีดประมาณนี้พี่ใช่พี่ เห็น 3-4 ขีดนะพี่ ครับดูเส้นผมนะพี่ดูครับ เป็นเส้นใครเส้นมันเลยพี่ดูครับเรามีขีดเลยออกมาครับ ดูครับสวยตัวหนังสือคมชัดนะครับเป็นเนื้อกระไหล่ทองรุ่นแรกปี06นะครับ ดูครับมีขีดที่เลข6เนื้อเกินนะครับพี่ สวยพี่สวยนะครับดูครับดูครับสวยมากพี่ รายการนี้ผมเอา 500พี่เอา500นะครับ รายการต่อมาพี่เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับสวยๆน้ำเดิมพี่สวยๆน้ำเดิมเลยครับดูครับโอ้โห ดูครับมวลสารเต็มทั่วองค์เลยพี่ดูครับเนื้อแตกลายงาพี่เนื้อตุ๊บตับเลยจังเลยพี่ดูครับ ดูครับน่าจะเป็นเนื้อก้นคกนะพี่เนื้อก้นคกนะพี่สวยมากเลยครับ ดูครับ ดูครับพี่ รายการนี้ผมเอา500พี่เอา500นะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น อันนี้เป็นพระพรหมมุนีนะพี่เป็นพระพรหมมุนีนะพี่อันนี้เป็นรุ่นแรกนะพี่พี่เคยเห็นจะเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะพี่นะครับพี่หลังจะเป็นแบบนี้พี่หลังจะไม่เหมือนกันนะครับอันนี้ออกปี2461นะพี่อีกเหรียญคล้ายๆกันจะออกปี2464นะพี่อันนี้จะเป็นรุ่นแรกนะพี่วัดสุทัศน์นะพี่ดูครับ ดูครับสวยพี่เป็นพระพรหมมุนีนะพี่เก่ามากพี่ดูครับ ดูครับเก่ามากเลยครับ ดูครับเก่ามากเลยพี่ผมเอา500พี่เอา500นะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น เหรียญหลวงพ่อโสธรครับปี2460พี่ดูครับเส้นตะข่าย คมชัดพี่ดูครับเส้นตะข่ายพี่ดูครับ ไอพี่คมชัดมากพี่ดูครับดูครับที่เลข6มีขีดที่ฐานนะพี่จะมีเนื้อเกินขีดออกมาพี่จะเป็นเส้นขีดออกมา ดูครับสวยพี่หน้าตาคมชัดพี่หน้าตาคมชัดเลยครับ ดูครับสวยเดิมมากพี่ ดูครับเป็นเนื้อกระไหล่ทองเก่าๆเลยพี่ผมเอา600 บาทนะครับรายการต่อมาพี่เป็นพระรอดนะพี่เป็นพระรอดกุมหาวันนะครับ ดูนะครับ ดูครับเส้นน้ำตกพี่คมชัดเลยพี่ดูครับ ดูครับพี่เส้นน้ำตกคมชัดเลยพี่สวยมากพี่สวยมากเลยครับดูนะครับ ดูครับสวยมากเลยครับ ดูครับสวยมากพี่ ดูครับเอา500พี่เป็นพระรอดกุมหาวันนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น รูปหล่อหลวงพ่อเดิมพี่องค์นี้สวยมากพี่ดูนะครับ เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะพี่สวยๆเดิมๆพี่ ดูนะครับ ดูครับสวยมากพี่หน้าตาคมชัดพี่หน้าตาคมชัดเลยครับ เป็นเนื้ออัลปาก้าพี่ดูครับมีเหมือนมีจานที่ชีวรด้วยนะครับ ดูครับสวยมากพี่สวยมากเลยครับดูครับ ดูครับหลังคอจะมีเส้นขีดนะครับหูกลางๆเลยนะพี่ก้นก็มีจานนะพี่ก้นก็มีจานนะพี่เห็นไหมครับ เห็นไหมครับก้นมีจานนะครับ ผมเอา500พี่เอา500บาทนะครับสวยเดิมเลยครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นพระ หล่อโบราณนะพี่หลวงพ่อสุขนะพี่วัดโพไซทองพี่เป็นรูปหล่อรุ่นแรกนะครับ ดูครับเก่ามากพี่เก่ามากเลยครับดูครับ ดูครับเก่ากึกเลยพี่เก่ากึกนะครับเป็นรูปหล่อรุ่นแรกนะครับ หลวงพ่อสุขวัดโพไซทองพี่ดูครับก้นอุดผงแล้วอุดข้างนะพี่ ดูครับสวยพี่ผมเอา500พี่เอา500นะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อจาดรุ่นแรกนะครับพ.ศ. 2484นะครับ ดูครับ2484เหรียญหูเชื่อมนะครับ ดูครับด้านหลังจะเขียนว่าจอเจริญลาภนะครับ ด้านหลังจะเขียนว่าจอเจริญลาภพี่เก่ามากเลยนะครับพี่เก่ามากเลยครับขอบกระบอกเลยนะครับ ดูครับ สวยพี่สวยนะพี่ เอา500พี่เอา500นะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น หลวงพ่อ สุขนะพี่วัดปากคลองมะขามเฒ่านะพี่สวยๆเดิมๆพี่ดูครับ หรือว่าหลวงปู่สุขวัดปากคลองนะพี่สวยๆเดิมๆพี่ดูครับ เนื้อออกย่นๆแล้วพี่เนื้อออกย่นๆเป็นเหรียญหูเชื่อมนะครับ ดูครับขอบกระบอกนะพี่ขอบกระบอกนะพี่สวยๆเดิมๆพี่ดูครับ ดูครับ สวยเดิมมากพี่สวยเดิมเลยครับดูครับ รายการนี้ผมเอา600พี่เอา600นะครับรายการต่อมาพี่เป็นเหรียญพระอาจารย์มั่นนะพี่เหรียญพระอาจารย์มั่นนะครับ ดูนะครับ ดูครับเป็นเหรียญรุ่นแรกนะพี่ปี14นะครับดูครับ ดูครับ วัดเจดีย์หลวงนะพี่จังหวัดเชียงใหม่นะพี่ปี14นะครับ ดูครับสวยพี่สวยนะครับดูครับ สวยมากพี่สวยนะครับเป็นเนื้อทองแดงนะพี่เนื้อทองแดงนะครับ เป็นเหรียญหลวงปู่มั่นจะมีคำว่างามเอกนะพี่งามเอกนะครับเห็นไหมพี่ จะมีคำว่างามเอกนะพี่เก่ามากเลยพี่เก่ามากเลยครับดูครับ โหดูตาพี่ คมชัดพี่ตาเหมือนเม็ดบัวเลยพี่ตาคมชัดเหมือนเม็ดบัวเลยนะพี่สวยพี่สวยนะครับดูมีขีดเนื้อเกินนะครับดูขอบนะครับ สวยมากพี่สวยมากเลยครับรายการนี้ผมเอา500พี่เอา500นะครับรายการต่อมาพี่ตามมาด้วย หลวงปู่ชอบนะพี่จะเป็นสายเดียวกันเลยพี่ปู่ชอบฐานสโมปี14ปีเดียวกันเลยนะครับ อันนี้จะเป็นเนื้อทองแดงลงดำนะพี่ดูครับมีขีดตรงคำว่าโมซาโอพี่ดูนะครับ ก็หลังก็ไก่พี่ข้างบนก็ไก่ แล้วมีคำว่างามเอกนะพี่สวยพี่สวยนะครับดูครับเอา500พี่ ดูครับเอา500บาทนะพี่ดูครับตัวตัดนะครับตัดฉีกนะครับ ดูครับสวยพี่สวยครับดูขอบนะพี่สวยเดิมเลยครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้อะไรวะได้มาเมื่อสักพักนี้พี่ หลวงพ่อจันนะพี่หลวงพ่อจันวัดอะไรวัดนางหนูวะพี่ ดูครับใช่ไหมพี่ หลวงพ่อจันวัดนางหนูวะพี่ ดูครับเก่ามากพี่ดูนะครับ ดูครับเก่ากึกพี่เก่ากึกเลยพี่หลวงพ่อจันนะครับพ.ศ. 2478นะครับดูครับสวยพี่สวยเลยครับดูครับ ดูครับ ดูครับผมเอา500พี่เอา500ครับเป็นเหรียญหลวงพ่อจันนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้เป็นพระปิดตาครับหลวงปู่ไข่นะครับ ผมดูเป็นหลวงปู่ไข่นะไม่ใช่พี่ นะครับ ถ้าผิดพลาดก็จะว่ากันนะพี่ ผมดูคล้ายๆหลวงปู่ไข่นะพี่เก่าๆเลยพี่เป็นเนื้อผงนะครับจุ่มรักนะพี่ เก่ากึกพี่เก่ากึกนะครับดูครับเขาเรียกว่าพิมพ์ไข่ผ่าซีกนะพี่เขาเรียกว่าพิมพ์ไข่ผ่าซีกเก่ามากพี่เอา500บาทนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น เหรียญ หลวงพ่อเอียนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อเอียรุ่นแรกนะครับดูครับ ดูครับเป็นเหรียญหลวงพ่อเอียรุ่นแรกนะครับ สวยๆน้ำเดิมพี่สวยๆน้ำเดิมครับดูนะครับ ดูครับสวยเดิมมากพี่สวยเดิมมากเลยครับผมเอา500พี่เอา500นะครับเป็นหลวงพ่อเอียรุ่นแรกนะครับ รายการต่อมาพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะพี่แล้วเมื่อวานมีพี่เขาโทรมาปิดหลายเจ้าอยู่นะพี่พอดีว่ามีลูกค้าจองอยู่เมื่อวานเขาจะให้ส่งเขาไม่ได้จองพี่เขา ปิดเขาจะให้ส่งวันนี้พอดีเขาจะไปต่างจังหวัดกลัวไม่มีคนรับเขาเลยบอกให้ท่านอื่นไว้ก่อนพี่ถ้ายังอยู่เดี๋ยวเขาจะรับนะพี่ นะครับเขาไปต่างจังหวัดเป็นอาทิตย์เลยพี่นะครับเขาเลยให้ผมลงขายก่อนนะพี่ วานมีพี่โทรมาปิดหลายคนอยู่นะพี่เราจะมีเนื้อเกินตรงนี้ครับเป็นเหรียญหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมรุ่นแรกนะครับ ดูครับ เอา500พี่เอา500นะครับดูครับ เอ๊ะ สวยมากพี่สวยมากเลยครับพี่ดูครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น หลวงปู่ขาวนะครับเป็นหลวงปู่ขาววัดถ้ำกองเพลนะพี่สวยๆเดิมๆพี่ดูนะครับ ดูครับเป็นเนื้อทองแดงชุบนิกเกิลนะพี่เนื้อชุบนิกเกิลนะครับ ดูครับเป็นรุ่นแรกปี09พี่สวยๆเดิมๆพี่ดูครับ ดูครับ ผมเอา500พี่เอา500พี่สวยเดิมเลยครับ รายการต่อมาพี่เป็นพระกิ่งนะพี่เป็นพระกิ่งเนื้อนวะอุดก้นทองแดงครับ เลขโค้ด130นะครับ แล้วก็ตอกตรงนี้พี่ตอก เห็นไหมพี่ตอกโค้ดนะพี่สวยๆพี่ตัวนะนะครับดูครับ ดูรูปคำคมชัดพี่สวยพี่สวยมากเลยครับ ดูครับ เอา600พี่เอา600กิ่งดังนะพี่กิ่งดังนะครับเอา600ครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นเหรียญครูบาศรีวิชัย2482นะพี่สวยมากเลยครับ ดูครับพศ2482ครับเอา500พี่ เป็นเหรียญหูเชื่อมขอบกระบอกนะพี่หูเชื่อมขอบกระบอกนะครับ ดูครับ ดูครับองค์นี้จะเชื่อมเลอะหน่อยนะพี่ เชื่อมลงมาล่างนะพี่ดูครับขอบกระบอกนะพี่สวยๆน้ำเดิมพี่ดูครับ ดูครับสวยเดิมมากพี่ผมเอา500พี่รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นหลวงพ่อทวดนะพี่เป็นหลวงพ่อทวดเนื้อว่านสบู่เลือดนะพี่ดูครับสวยๆน้ำเดิมพี่ดูครับเก่าๆเลยพี่ ดูครับ ดูครับกรอบมันขุ่นนะพี่ตีกล้องยากพี่ดูครับ ดูครับมีขีดที่ศีรษะที่หูนะครับพี่ดูครับสวยพี่สวยเลยครับผมเอา600พี่เอา600นะครับรายการต่อมาพี่เป็นเหรียญ เป็นเหรียญสแตมป์นะพี่เขาเรียกเหรียญสแตมป์หรือเหรียญสี่เหลี่ยมนะพี่เป็นหลวงพ่อพิงค์นะพี่หลวงพ่อพิงค์นะครับสวยๆเดิมๆพี่ดูนะครับ ดูครับสวยเดิมมากพี่สวยเดิมมากเลยครับออกปี2504นะพี่จังหวัดลพบุรีนะพี่ ดูครับสวยมากพี่สวยมากเลยครับดูนะครับ รายการนี้ผมเอา500พี่เอา500บาทนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น อันนี้จะเป็น หลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะครับ เป็นเหรียญรุ่นแรกพี่เหรียญหูเชื่อมขอบกระบอกนะครับสวยๆเดิมๆพี่ดูครับเป็นเหรียญหลวงพ่อวัดบ้านแหลมเนื้อทองแดงนะครับ ดูครับสวยๆเดิมๆพี่เอา500นะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น พระอาจารย์ขันวัดนกกระจาบนะครับเป็นเหรียญพระอาจารย์ขันวัดนกกระจาบนะครับ ดูครับสวยมากพี่สวยมากเลยครับ ดูนะครับ รายการนี้ผมเอา 500พี่เอา500นะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นพระ ขุนแผนหลวงปู่ทิมนะพี่เป็นผงพายออกมาหลวงปู่ทิมนะพี่สวยๆเดิมๆพี่ดูครับ สวยเดิมมากพี่สวยเดิมมากเลยครับดูครับ ผมเอา500พี่เอา500นะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นจอบนะครับเป็นเหรียญจอบนะครับดูครับเป็นเหรียญจอบใหญ่นะพี่หลวงพ่อเงินเนื้อสำริดเงินนะพี่เป็นเนื้อสำริดเงินนะพี่ดูครับ ดูครับหล่อโบราณจะมีเห็นไหมเนื้อพองๆขึ้นมานะพี่ อันนี้เป็นเนื้อสำริดเงินนะพี่สวยเดิมมากพี่ดูครับด้านหลังนะพี่รอยเชื่อมปิงนะพี่ดูครับ ดูครับสวยพี่สวยเลยครับผมเอา500พี่ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น หลวงพ่อทวดนะครับพี่เป็นหลวงพ่อทวดปี05พิมพ์ A นะครับดูครับเนื้อทองแดงพี่เขาเรียกทองแดงเถื่อนนะพี่เนื้อจะแดงๆเลยพี่ดูนะครับสวยพี่สวยนะครับเป็นปี05พี่ปี05ครับ พิมพ์ A นะพี่สวยมากเลยครับดูนะครับเก่ามากเลยพี่ผมเอา600นะครับรายการต่อมาพี่เป็น เหรียญอาจารย์ฟั่นรุ่น9นะพี่เป็นเนื้อกระไหล่ทองนะครับ ดูนะครับ ดูครับสวยมากพี่สวยมากเลยครับ ดูครับจะมีคำว่าอุดมสมพรนะครับ ดูครับสวยพี่เอา500พี่เอา500นะครับเป็นเนื้อกระไหล่ทองนะครับรายการต่อมาพี่เป็นพระพุทธชินสีนะพี่เป็นพระพุทธชินสีนะครับ ดูครับสวยๆเดิมๆพี่ดูนะครับ ปี2440นะครับ ดูครับ ดูครับ ผมเอา500แล้วกันพี่เอาไป500นะครับพี่สวยเดิมเก่ามากเลยครับ ต่อมาพี่ต่อมารายการสุดท้ายพี่เป็นเหรียญจอบนะครับเป็นเหรียญจอบเล็กหลวงพ่อเงินปี15พี่ดูครับดูครับใต้ซอกแขนเนี่ยพี่จะมีเส้นขนแมวสองฝั่งเลยพี่เห็นไหมครับ ดูครับแล้วที่หน้าอกที่จีวรจะมีเส้นขนแมวนะพี่ ดูครับจะมีเส้นขนแมวนะพี่ดูครับ ดูพี่ ดูครับสวยพี่จะมีขีดนะพี่ปลายจีวรเนี่ยจะมีเส้นขีดขึ้นไปพี่เห็นไหมครับ เส้นขีดแหลมๆหน้าตาคมชัดพี่ดูครับจะมีเนื้อเกินเป็นติ่งเนื้อเกินองค์จีวรตรงนี้พี่ เห็นไหมพี่ จะมีติ่งเนื้อเกินนะพี่สวยพี่สวยเลยครับดูด้านหลังพี่ดูครับ ดูพี่ ดูครับเห็นไหมพี่สวยมากเลยพี่นะครับยันจะซ้อนนะพี่ด้านล่างยันจะซ้อนนะพี่เห็นไหมพี่สวยพี่ดูครับมีขีดตรงนี้พี่ขีดตรงเลข5พี่สวยพี่ดูครับตรงห่วงพี่นะพี่จะมีเหมือนชั้นขึ้นมานะพี่เอา500พี่เอา500นะพี่ หมดแล้วนะพี่ท่านใดครับสนใจรายการไหนนะครับพี่โทรมาเบอร์นี้เลยครับ 092-834-2835 นะครับหรือทัก ID Line 092-834-2835 นะครับ ทางร้านมีบริการเก็บปลายทางและพี่ส่งฟรีทุกรายการครับชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนดูให้ชอบและถูกใจแล้วโทรมาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีพี่ๆทุกคนด้วยนะครับสวัสดีครับผม